ทุกคนลองคิดภาพตามผมนะครับว่าถ้าเกิดเมาส์มีรูปแบบของการระบายอากาศที่มีพัดลมในตัวเนี่ยจะเจ๋งขนาดไหน มีเมาส์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วนะครับและราคาสามารถจับต้องได้ด้วย ซึ่งผมจะรีวิวให้ทุกคนได้ฟังกันในวันนี้เลยแบบจัดเต็มนะครับ วันนี้ผมมากับตัวไหนนะครับ ผมมากับ Onikuma นะครับรหัสของเขาคือ Fujin Professional Gaming Mouse นะครับเมาส์ตัวนี้มีพัดลมระบายอากาศไม่พอยังมีไฟ อาร์ จี บี แบบจัดเต็ม ให้ทุกคนได้สัมผัสกันแบบจัดเต็มกันเลยดีกว่านะครับว่าลักษณะของเขาจะเป็นยังไง เริ่มแต่ตัวกล่องและลักษณะด้านในผมบอกเลยว่าจัดเต็มจริง ลองไปชมกันนะครับ ในท้องตลาดมีทั้งหมด สอง สีด้วยกันที่วางขายนะครับ มีสีขาวและสีดำเลือกได้ตามใจชอบเลย อันนี้ผมต้องย้ำกับทุกคนอย่างแรกเลยนะครับ พร้อมตัวกล่องระบุจุดเด่นมาชัดเจนมากๆ ตัวเมาส์มีพัดลมระบายอากาศ Cooling Fan อาร์ จี บี ให้ด้วยถือว่าเท่สุดๆไปเลย สบายมือแน่นอนนะครับระหว่างใช้งาน อีกทั้งยังมีโปรแกรมมาโครมาให้ด้วยคุ้มสุดๆเลยนะครับ รูปแบบสเปคการใช้งานของเขานะครับ มีไฟ อาร์ จี บี สิบหกจุดแปด ล้านสีนะฮะ บวกกับตัวนี้วัสดุเป็น พี ซี พลาสติกนะครับ น้ำหนักเบามากๆ ความละเอียดต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ดี พี ไอ นะฮะ และสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อย ดี พี ไอ ถือว่าละเอียดมากๆ และที่สำคัญชิปเซ็ตตัวนี้เป็น เอ เจ็ดสองห้า เอฟ นะครับ จัดเต็มได้แน่นอนสำหรับการใช้งานมาโครโปรแกรม ที่สำคัญน้ำหนักของเขาอยู่ที่ เก้าสิบ กรัมเท่านั้น ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ของน้ำหนักที่ค่อนข้างเบาไปถึงปานกลางนะครับสำหรับเมาส์ตัวนี้นะฮะ สิ่งที่เขามีมาให้มีอะไรบ้างนะครับ นั่นก็คือคู่มือการใช้งานสำหรับใช้งานเมาส์ตัวนี้ก็อย่าลืมเปิดอ่านกันด้วยนะครับ และที่สำคัญมีเมาส์มาให้ในการใช้งานแบบจัดเต็มเลย นี่แค่สเปคนะครับ ผมบอกเลยว่าจัดเต็มจริงๆ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ว่าลักษณะดีไซน์การออกแบบของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะยังไงจัดเต็มแบบที่ผมบอกไหมนะครับทั้งการออกแบบและวัสดุลองไปชมกันนะครับ รูปแบบการออกแบบเมาส์ตัวนี้เป็นรูปแบบเกมมิ่งขนาดเล็กน้ำหนักเบามากนะครับ ผมย้ำกับทุกคนไว้ก่อนเลยนะครับ ว่ามันเบาจริงๆสำหรับเมาส์ตัวนี้ มีลวดลายการออกแบบสีตัดกันสวยงามสุดๆ ขาดไม่ได้เลยนะครับ ตัวเมาส์มีช่องระบายอากาศเยอะพอสมควร พร้อมฟังก์ชันสุดเจ๋งเลยนะครับ คือพัดลมระบายอากาศแบบ Cooling อาร์ จี บี มีไฟให้ด้วยเท่สุดๆเลยนะครับ ซึ่งหลายๆแบรนด์ยังไม่มีใครใช้ระบบนี้เลยนะครับ ถือว่าเจ๋งมากๆ ไฟแถบด้านล่างเป็น อาร์ จี บี สิบหกจุดแปด ล้านสีนะครับ เพิ่มสีสันความเป็นเกมเมอร์ได้ค่อนข้างโดดเด่นพอสมควรเลย ปุ่มการใช้งานจะมีทั้งหมด เจ็ด ปุ่มด้วยกันที่เป็นมาตรฐานนะฮะแต่ที่เป็นจุดเด่นเนี่ยคือปุ่มด้านหลังนะครับ จะมีปุ่มสำหรับการปรับโหมดไฟได้ พร้อมปุ่มเปิดปิด Cooling Fan นะครับ ครบทุกฟังก์ชันจริงๆสำหรับเมาส์ตัวนี้ Scroll เป็นรูปแบบขรุขระด้วยนะครับหนึบมือมากๆในการใช้งานถือว่าค่อนข้างแน่นเลยทีเดียวนะฮะแล้ววัสดุของเขาเป็นยังไงสำหรับเมาส์ตัวนี้นะครับเมาส์เป็นพลาสติกน้ำหนักเบามากนะครับอยู่ที่ เก้าสิบ กรัมเท่านั้น ตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบเมาส์ขนาดเล็กมากไปถึงขนาดกลางนะครับอันนี้ผมต้องย้ำกับทุกคนไว้ก่อน และสุดท้ายนะครับสายตัวนี้เป็นสายถักขนาดกลางนะครับบวกกับ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ เสียบแล้วสามารถใช้งานได้เลยนะฮะเท่านี้ยังไม่พอนะครับทุกคนเห็นพัดลมระบายอากาศแล้วถือว่าชื่นใจมากๆเลยใช่ไหมครับมือนี่เย็นฉ่ำกันเลยทีเดียวนะฮะต่อไปเราลองไปฟังเสียงกันบ้างดีกว่านะครับว่าเสียงจะเป็นลักษณะยังไงจะตอบโจทย์กับทุกคนไหมลองไปตัดสินใจกันดูนะครับ เพียงเท่านี้ยังไม่พอนะครับทุกคนต่อไปคือลักษณะการใช้งานตัวโปรแกรมนะครับจะสามารถเพิ่มประสิทธิภาพนะครับของเมาส์ตัวนี้ขึ้นมาได้อีกด้วย จะเป็นลักษณะยังไงจะสามารถตั้งค่าอะไรยังไงได้บ้างลองไปชมกันนะครับการใช้งานตัวโปรแกรมนะครับทุกคนสามารถไปโหลดมาใช้งานกันได้นะครับที่เว็บไซต์ Onikuma โดยตรงเลยนะฮะการปรับแต่งของตัวโปรแกรมเนี่ยจะสามารถปรับแต่งได้ทั้งหมด สี่ โปรไฟล์ด้วยกัน โดยการเลือกโปรไฟล์เลือกไปที่ปุ่มด้านล่างซ้ายตามใจชอบได้เลย การปรับส่วนแรกคือส่วนของ button นะครับการปรับส่วนนี้จะสามารถควบคุมปุ่มของเมาส์ได้ทั้งหมดเลย ในการจัดการปุ่มทั้งการควบคุมมาโครมัลติมีเดียสามารถควบคุมได้ที่ส่วนนี้ในการ map ปุ่มนะครับ ต่อมาการปรับส่วนที่ สอง คือมาโครนะครับในการควบคุมตรงนี้จะสามารถเพิ่มความสะดวกให้กับทุกคนในการใช้งานได้มากๆเลย ลองเอาไปปรับใช้งานกันดู ถัดมาคือส่วนที่สามนะครับคือ performance นะฮะจะสามารถควบคุมความละเอียดของเมาส์ได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น ดี พี ไอ Scroll และความเร็วอื่นๆ สามารถปรับได้แบบละเอียดที่ส่วนนี้นะครับสำหรับความละเอียดของเมาส์นะฮะ ถัดมาสุดท้ายแล้วนะครับคือการปรับไฟนะครับส่วนของ backlight โหมดไฟทั้งหมดจะสามารถปรับได้ที่ปุ่มนี้มีทั้งหมด สิบสี่ โหมดแบบจัดเต็มนะฮะ ใครจะปรับสามารถปรับผ่านโปรแกรมได้เลยเลือกที่เหมาะสมกับตัวเองได้เลย เมื่อตั้งค่าทั้งหมดเสร็จสิ้นแล้วนะครับให้เราทำการควบคุมไปที่ส่วนขวาล่างนะครับโดยการกดไปที่ปุ่ม Apply ก็จะสามารถใช้งานตัวเมาส์ตัวนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วนะครับ มีหลากหลายสีให้เลือกนะครับ น้ำหนักเบาสุดๆ ที่สำคัญมี Cooling RGB ให้อีกด้วยนะครับ แค่นั้นยังไม่พอราคายังถูกสุดๆ ไม่โดนไม่รู้จะว่ายังไงแล้วสำหรับเมาส์ตัวนี้นะครับ สั่งซื้อกันได้นะฮะลิงก์สินค้าทุกอย่างผมแปะให้ด้านล่างหมดแล้วพร้อมราคาสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆ สุดท้ายอย่าลืมนะครับกด subscribe ผมด้วย ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ